สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ในการ prom castgame มิ่งน้ำอยู่ผมพร้อมแล้วตอนนี้เราชมเกม
Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง อัลฟาตัวเต็มนี้จะมาเล่นในโหมด
พี วี พี กันนะครับ
ทุยซ่อนแอบ
แอบนั่นแหละ
จะมารีวิวโหมดเล่นซ่อนแอบกันด้วยนะครับอันนี้
ตัว
โหมด
คือตั้งกันเองนะ
เฮ้ย
ถาม seed มาก็จะบอกไปนะ
เขาปิดเหรอ่ะ
seed ก็คือ seed
เหนื่อยไหม
เก้าเก้าเก้าอ่ะ
เก้าเก้าเก้านะครับ เพราะว่ามันคือแบบ
เหนื่อยไหมครับ
เออผมอยากรู้อย่างหนึ่งอ่ะ
seed นี้เอาไว้เล่นแบบหลายหลายหลายอย่างเล่นได้หลายอย่าง
คือคุณดิวครับผมอยากรู้ครับผมอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งอะคุณดิว
ครับ อะไรหรือ
คือไอตัวเต็มนี่เขาเรียกว่าอัลฟาด้วยเหรอวะ
ใช่
ก็ใช่ไงอัลฟาตัวเต็มนะ
เขาเรียกอัลฟาด้วยเหรอ
อืมเขาเรียกว่าฟ้า
อ๋ออัลฟาเบต้าไม่เหมือนกันใช่ไหมโอเคต้องขอบคุณมากครับ โอเคกติกามี
ก็อยู่กับผมดิวเกมเมอร์ทวีขอพูดกัน
เอ้ยอยู่กับผม prom castgame อยู่กับผม prom castgame
กติกา
ได้ข่าวว่าคุณสายฟ้ามี channel
กติกามีอยู่ว่า
ฟ้าไฟเยอร์อะ
กติกามีอยู่ว่า
โอ้
คนที่เป็นนะจะนับถึงจะนับ ไม่ไม่ไม่จะจะ
ไม่ต้องนับก็ได้
ไม่ต้องนับมารอคนแอบแอบเสร็จนะ
มันเสียเวลา
ให้ออกให้ออกจากเซิร์ฟไปก่อนนะแต่หัวหน้า
ใครมันทุบประตู
แต่แต่คนสร้างเซิร์ฟก็ให้ให้หมอบลงนะ
ก็
คนสร้างเซิร์ฟก็ผมนะครับผม
ครับ
ผมน่าจะเอาอันกล้องด้วยมันจะได้โอลาจะได้
โอเคนะตอนนี้
ไม่เอา
มาโอลาดิ
โอราครับเรามาโอรากันนะ
เฮ้ย ไม่โอลาในเกมอ่ะหนึ่งเขียนหนึ่งสองสามอ่ะ
เออก็ได้อ่ะ
เอาดีมา
มีหนึ่งกับสองนะ
หนึ่งกับสองหนึ่งคือขาวสองดำนะ
หนึ่ง
โอเคโอลา
ครับ
โอลาไปประหลาด
หนึ่ง กดไว้ก่อนดิหนึ่
โอราก็ก็หนึ่งกดเลยกดไปก่อนเลย
ง โอลาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวค่าน้ำให้โอลาแบบเวลา
อืม โอลาไปประหลาดเป็น
เป็น หนึ่ง
เอาเอาไปไป
นภัส
หนึ่งคืออะไร
เอา
กดตรงไหนอ่ะ
นะ
กด
เขียนหนึ่งแล้วกดตรง
กดแล้วก็กด new อ่ะ กด new อ่ะเนี่ยกด new
ถัดไป
ก็กด
กด new
อ่ะ
หนึ่งกันมามาใหม่ใหม่
ถัดไปอ่ะ
กด new อ่ะเออนั่นแหละ เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เอาใหม่เอาใหม่
มา
หนึ่งหนึ่งขาวสองดำนะ
โอลาแบบ
พร้อมยังโอละพร้อมยังโอลาแบบเวลา
โอลา ประหลาด
เป็นหนึ่งขาวสองดำ
ดูดิ ไอ้ดิว นับเลยดิว ดิวเป็นไป ดิว ไปแล้วเว้ย เออซ่อนแอบนี่วิ่งไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
ก็ปิดเซิร์ฟก็ปิดเซิร์ฟ
ได้ ซ่อนแอบวิ่งไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยซ่อนซ่อนแอบมันเน้นโป้งไม่ใช่เหรอ
เข้าเซิร์ฟทำไม
ที่เท่าที่เราเคยเล่นอ่ะ
อันนี้มันในเกมไงมันเลยต้องแปะเอา
ห้ามออกห้ามออกนอกหมู่บ้านห้ามออกนอกหมู่บ้านนะครับ
ครับผม
ทำไมผมหลุดอ่ะ
ก็หลุดไงครับ
เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละพ่อ
ไม่เอาหนียาก
แล้วก้มหน้ารอ
ไม่มันหนีไม่ได้นี่หว่า มาดีวะ
เนี่ยก้มหน้า
วันดีเดียว แล้วบอกก้มหน้าไงพี่
ขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ก้มหน้าเอ้ามือลั่นอีกแล้ว อ๋อมันหายไปเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
มือมันลั่นมันก็หายไปเลย
เออช่างมัน
แล้วก็ที่แอบ
เฮ้ยอย่าพูด
โอเคหมอบเนี่ย
โอเคพร้อม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ทุกคนพร้อมยัง
ไม่เป็นไรห้าวิครับหนึ่ง
ยังยังยัง
สอง
สาม
สาม สี่ห้าแล้วครับปึ๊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 บเปิดเลย
สี่ห้าเริ่มแล้ว
โอ้โอ้โห ชื่อชื่อไม่ปิดบังนะ
ชื่อใครวะ
ชื่อพร้อมอะไรไม่ปิดบัง
ชื่อผมปิดแล้ว
ปิดบังพร้อมดิดูดิดูดิ
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อใช่ผมหมอบใกล้คุณเนี่ย วิ่งไม่ได้ใช่ไหมซ่อนแอบเนี่ย
ได้
ได้ปะ
ถ้าจะหนีอ่ะ
โหหนีไม่
ต้องตีเอา
เออหนีไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเดดเรียมอะ
เราก็ต้องยืน
อย่าลงไปนะ
ถ้าเราโป้งก็โป้งได้เลยน่ะ
ทำนั้น เออก็จริง
โป้งโป้งโป้งยังไงดีเอาจากข้าวย้อนใส่หน้า
เอา โป้งมาโป้งโป้งมาโป้ง
อย่าลงไปนะ
ตี
โป้งนี่โป้งเด้
ตีทางไกล
โป้งพร้อม
โอเคแค่นั้นแหละ
แล้วก็ตีหนึ่งที
คนแรกเลยแหละ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นใหม่เลยเนี่ยเป็นแบบใหม่เลยเนี่ยไอ้โป้งพร้อม
โป้งอะตอนแรกเราตีกัน
ไปไปไป
เอาไว้ตรงนี้ดิมองไม่เห็น
เฮ้ยต้องตีเอาดีกว่านะตีบอกเขาไปแล้วแม่ไม่เอาโป้งเอาตีเอาตีที่
อ่า
ตี
โดนจบ
ถ้าโป้งเดี๋ยวเรา
ตีตีตี
เออ
ง่ายไป
โป้งง่ายไปโอเคนั้นผมเดินแล้ว
แต่ ถ้าเราหนีได้มันจะสนุกกว่า
โป้งแล้วก็บอกที่ด้วยไงว่าอยู่ตรงไหน
รอรอเดเรียมนี่รอเดเรียม รอเดเรียมนะ
ผมว่ามันจะอื้ออย่างนี้มันต้องมีใครแน่
เราตีเอานี่แหละ
พร้อมพร้อมหมอบลงพร้อมหมอบลง
โอ้ละเนาะ
พร้อม
ดวง
เล่นเล่น
กดชิป
เดือน
สักห้าตาดีกว่านะ
ดิพร้อม กด
เอ่ย
แล้วค่อยได้เรียมดีกว่า
ชิปดิ
ไม่เอา
เวลาทั้งวันโอ้โห
พร้อมกดชิปดิ
หากดแล้ว
เล่นตาเดียวก็ไม่หนุกเลย
ลงลง
ไม่ก็อันนี้ถ่ายเฉยไง ก็ดิวเนาะ
เรียบร้อยนะพัดโดน
โอเคเหลือคนหนึ่ง
ฟ้าจะมอง
ใครเป็นน่ะคนสุดท้ายเป็น
พี่สกายเอาเตอร์
แต่ฟ้าสามารถมาแปะได้เลยครับ
เหรอ
พี่สกายเอาเตอร์
แต่ฟ้ามาช่วยทุกคน
วิธีการเอาเกอร์
แล้วถ้าเราจะช่วยคนเราต้องตีก่อนใช่ไหม
ก็เตีย
Yeah
เขาแล้วสายฟ้าคนสุดท้ายครับ
มาแล้วเพื่อน กูยืนให้มาเลยนะเอา
ไม่เอา
สายฟ้าจะช่วยคนอื่นได้ หรือไม่
Support the fucking
เราต้องตีหลังครับ
สายฟ้าจะเป็นพระเอกได้หรือไม่
ไม่
กูจะ
ผมนี่
ไม่
ย้อนมือถือหลังทำไมแต่ฟ้า
ครับติดกับลาวาเลยเนี่ย
เพราะมันมีบ้านหลังนึงที่มี crafting table นะ
ชื่อพร้อมชื่อเดียวสับสนว่าตอนนี้ใครคือใครเนี่ย ว่าแต่ใครขุดข้าวของขอหมอบดิขอหมอบ
ผม ไม่ต้องถามนะทำไมชื่อผมถึงมีที เอช อยู่ข้างหลังผมเล่นเซิร์ฟฮังเกอร์
ขอหมอบหมอบขอหมอบ
ออก ทำไมผมต้องหมอบ
กดหมอบเร็ว
ไม่หมอบเว้ย
เร็ว
ทำไมอ่ะ
ก็เออเขาหมอบเลยจ้ะ
ไม่ได้หมอบ
เฮ้ยรู้แหละแปลว่าดิวอยู่ใกล้
ผมจะไปช่วยคนที่อ๋อเออว่ะเราต้องช่วยนี่ว่ะ
ใช่ต้องหมอบ
แล้วเราจะไปช่วยคนเป็นทำไมวะ
หมอบ
อ๋อหมอบหมอบหมอบเรายังไม่เห็นเองเลย
หมอบก่อน
มองมองมาหมอบเลยยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวจะได้เข้าหลังได้
จะแทงหลังเลย
เราไม่รู้เนี่ยว่าใครเป็นใครเนี่ยชื่อพร้อมกับชื่อเดียวชื่อใครยาวกว่ากัน
นะครับ ชื่อใครวะ
ดิวดิว
โอ้ย
กูยาวกว่าใช่ไหม
ครับน่าจะ ชื่อผมเติม ที เอช ไปด้วย
เท่าเท่ากันอ่ะเท่าเท่าแต่ดิวมันมีเว้น
เออ
พร้อมพร้อมดูอะไร
ดิวมันมีเว้นทีวี
ของผมเป็นพร้อม ที เอช พร้อม castgame ที เอช
ไป
เว้นปะ
ไม่เว้น
เอองั้นดิวก็จะเห็น
พร้อมมีคนหาเราเจอแล้วดูเด็
ไหนๆเขาด้วย
เนาะเนี่ยน้องหมูเนี่ยหาเราเจอแล้ว
อ่าน้องหมู
ดูดิวสิครับทำร้ายหมดเลย
ไหนไหนตรงไหนวะ
ไหวปะเดียวไหวเปล่า
หนึ่งกำลัง
เอาแล้วสายฟ้ามาช่วยทุกคนให้ได้ เอ้ยเอ้ย
แต่ว่ามันชอบแอบในน้ำอ่ะแต่ว่า
ตืด ตืด ตืดตืด
เฮ้ย
ตืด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 อ๋อฮะ
เห็นแล้วใช่ไหมผม
เราดิวได้แล้วเราเราต้องบุกกันแล้วครับ
แต่ฟ้าชอบแอบในน้ำว่ะเพื่อน
มาหลังครับ ปั๊บ
เรียบร้อย
ผมเป็นใช่ไหม
พร้อมเป็นครับ
ใครคนแรกของ
งั้นก็โอเคนะ
มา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 ดูความดีอย่างความดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอางี้ดีกว่ากติกาก็ โอเคแล้วกติกาก็มีแค่นี้นะครับผมก็
มันย้ายหนีได้ไม่ได้เหรอ
อันนี้เขาเรียกเกมอะไรนะ
ซ่อนแอบ
ซ่อนตูด
โอเคซ่อนแอบนะผมก็สำหรับผมนะวันนี้ผมต้องกล่าวลาไปก่อนแล้ว
แล้วมึงรอปิดคลิปคนเดียวเหรอ
ก็มาดิครับ
เดาจังใดก็ไม่รู้
โอเค
เออ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะผม
แล้วก็ผม
เดี๋ยว
อย่า
ผม
หันผิดด้าน
ลืมกดไลค์อย่าลืมกด
ผมผมผมนะ prom castgame นะครับกับ
ถ้าชอบกดเลย อยู่กันมาทันทีนะครับถ้าชอบกดไลค์ช่องมากกดแชร์แต่ถ้ายังแคร์นะ
ให้กด subscribe นะครับ
subscribe นี่ก็ได้ผมไม่คำผมเองอะมันมันลอกเลียนแบบ
<laughs> ผมไม่ได้ลองมันแบบผมยืมมาใช้
โอเค
โอเคนะครับลาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมติดตามนะ
เดี๋ยวลืม